สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถมาจากจังหวัดอ่างทองเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็น Honda Accord นะครับ Gen สิบ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เข้ามานะครับที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ เกจวัดนะครับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นนะครับตัว Lufi นะครับตัวนี้นะครับ X เจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ จะสังเกตนะครับตัวเกจนะครับ คุณลูกค้านะครับเอาวางไว้นะครับบริเวณนะครับคอนโซลกลางแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออยู่เหนือจอของรถขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามลงตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่านค่าอะไรบ้างนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวเกจนะครับไหลลื่น smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับ เป็น Lufi X เจ็ด นะครับออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ สังเกตนะครับก็คือจะดูวัดรอบได้นะครับ ฝั่งขวาจะเป็น speed คือความเร็วนะครับ Water Temp คือความร้อนหม้อน้ำนะครับ ตัว Accord Gen สิบ ตัวนี้นะครับ สามารถอ่านความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ เกียร์ temp ได้นะครับ สังเกตที่หน้าจออยู่ที่ หกสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็สามารถวัดแบตเตอรี่ได้นะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ตัวเกจนะครับสามารถนะครับกดเปลี่ยนนะครับกราฟิกต่างๆได้แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับ บอกค่าทั้งหมด สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านค่าได้ครบเลยนะครับ ความเร็ววัดรอบนะครับ วัด boost นะครับ หม้อน้ำเกียร์แบตนะครับ ตัว เอ เอฟ นะครับ อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศนะครับ Fuel นะครับต่างๆนะครับ Engine Load นะครับ เวลาขับรถระยะทางนะครับ ตัวเกจนะครับก็จะเปลี่ยนกราฟิกได้ หลากหลายหน้าจอแบบนี้นะครับ Lufi X เจ็ด นะครับก็จะมีตัว bar light ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอเหยียบถึงรอบที่ได้นะครับ ก็คือจะมีไฟสีแดงแบบนี้แสดงผลขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ นี่มีหน้า G meter ด้วยนะครับ ก็สามารถบอกแรง G ของรถได้นะครับ คือแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็มีหน้า gyroscope นะครับตัวนี้นะครับ คือบอกการลาดเอียงของตัวรถนะครับ แล้วก็มีหลากหลายหน้ากราฟิกให้เลือกสวยๆแบบนี้ สามารถใส่โลโก้ Honda ได้นะครับ ตัวเกจสามารถสแกนโค้ดลบโค้ดได้การกดเมนูคือการกดปุ่มสามขีดตรงนี้เข้าไป แบบนี้นะครับ ก็จะเข้าไปตั้งค่าต่างๆ ได้ตามเมนูแบบนี้เลยนะครับ กดออก back ปุ่มขวามือสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่หน้าจอ เดิมแบบนี้นะครับนี่สวยๆลงตัวใน Honda Accord Gen สิบ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้อ่านค่าน้ำมันเกียร์ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น X เจ็ด นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ สามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานใกล้วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะครับ หน้าร้านเปิดบริการทุกวันหยุดทุกวันพุธแค่นั้นเองนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับเกจ Lufi X เจ็ด ในรถ Honda Accord Gen สิบ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ทางร้านเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากทางร้านด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ